สวัสดีค่ะ สวัสดี FC Xhomecar ทุกท่านนะคะ เย็นวันนี้อยู่กับเซลแฮมมี่ที่ Xhomecar ค่ะ วันนี้บอกก่อนนะคะว่าเรากำลังเตรียมส่งมอบรถนะคะ ให้กับลูกค้าของ Xhomecar ของเรานะคะ เซลแฮมมี่ค่ะ เตรียมส่งมอบรถนะคะ Mercedes-Benz ค่ะ C 200 Coupe นะคะ ให้กับพี่พเด็จวันจันทร์นี้นะคะ แล้วก็มี C 350e อีก 1 คันนะคะ ให้กับสูเอียดค่ะ FC จากจังหวัดสงขลานะคะ หาดใหญ่ค่ะ เตรียมรอรับรถได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะแฮมไม่พลาดที่จะนำเสนอรถคันใหม่ๆ ให้พี่ๆอีกเช่นเคยค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการรถครอบครัวนะคะ MPV โดยสารกันได้แบบสบายๆนะคะ ต้องยกให้คันนี้จริงๆค่ะกับ Toyota Alphard ค่ะ และที่ FC หลายๆท่านนะคะ request เข้ามาก็คืออยากได้รถปีใหม่ด้วยเลขไมล์น้อยๆนะคะ หรือว่าเลขไมล์ไม่ข้ามแสนนะคะ วันนี้แฮมจัดให้แล้วค่ะกับ Toyota Alphard คันนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์นะคะไฮบริดค่ะ เป็นรถศูนย์ไทยด้วย เป็นรถปี 2023 นะคะ กับเลขไมล์ของเขาค่ะ 80,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ยังไม่ข้ามแสนค่ะ ตรงสเปคพี่ๆท่านไหนอยู่บ้างนะคะ inbox มาสอบถามแฮมมี่ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวแฮมพามาดูในส่วนของรถคันนี้กันก่อนว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ แน่นอนค่ะเป็นโฉม 30 นะคะ ก็จะได้กระจังหน้าแบบ Transformer แบบเต็มๆแบบนี้มาให้แล้วนะคะ พร้อมกับโลโก้สีฟ้าขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองค่ะ โคมไฟหน้านะคะนี่เลยโปรเจคเตอร์ LED นะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีให้ค่ะ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่สภาพดีมากๆเลยนะคะ ตัวถังสีขาว เรียกได้ว่าเป็นสีขาวที่ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ พยายามจะหาตำหนิอยู่นะคะ ว่ามีรอยตรงไหนบ้าง แต่ขอโทษทีค่ะว่าคันนี้นะคะ ดูแลดีมากเลยเจ้าของเดิมดูแลมาดีนะคะ ได้สภาพรถสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านข้างกันนิดนึงนะคะสำหรับด้านข้างค่ะ แน่นอนว่าเขาเป็นรถ MPV นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถแบบ 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ สภาพดีมาก body ของรถก็จะประมาณนี้ค่ะ ในโฉม 3.0 ของเรานะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านหน้านะคะ บริเวณคนขับค่ะ นี่เลย เบาะหนังสีครีมเบจนะคะ บอกก่อนว่าถ้ารถไม่สภาพดีจริงนะคะ ไม่กล้าเปิดให้ดูแบบนี้นะคะ เพราะว่าสีครีมเบจค่อนข้างเป็นอะไรที่ดูแลยากนิดนึงนะคะ ดูแลยากกว่าสีดำนั่นเองนะคะ แต่นี่เลยสภาพที่เราคัดมาให้พี่ๆนะคะ พี่ๆดูในกล้องก็จะเห็นแบบนี้เลย เราคัดรถคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้านะคะ ซื้อรถที่ Xhomecar มั่นใจในคุณภาพได้เลยค่ะลูกค้า นี่เลยและคันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นรถศูนย์ไทยเขามีเครื่องเสียง JBL มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของสภาพรถภายในกันต่อนะคะ นี่เลยหล่อๆแบบนี้นะคะ เครื่องเสียง JBL จัดเต็ม เรียกได้ว่าคันนี้นะคะเขาเป็นรถที่ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีรุ่นที่แบบว่ายังไม่ได้เบาะนวด ยังไม่ได้ลำโพง JBL แบบนี้นะคะ แต่คันนี้เขามาครบแบบนี้เลย เดี๋ยวแฮมขออนุญาตขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ให้ดูกันนิดนึงนะคะสำหรับรถ Alphard ศูนย์ไทยคันนี้ว่าเขามีดียังไงนะคะ นี่เลย พอมานั่งที่เบาะนะคะ นี่สังเกตได้ตรงนี้เขามีตัว เปิดปิดไฟนะคะ บริเวณที่พนักเก้าอี้ตรงนี้ให้นะคะ เปิดปิดไฟภายในห้องโดยสารนะคะ ควบคุมจากบริเวณตรงนี้ได้เลย ปรับเอนนอนต่างๆนะคะ สะดวกสบายในรถ Alphard คือรถ Alphard ค่ะเรียกได้ว่าควรเป็นรถที่มีทุกบ้านก็ว่าได้นะคะ ยิ่งบ้านไหนนะคะมี generation นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนะคะ หรือว่าผู้สูงอายุการขึ้นลงรถการนั่งรถคือเป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆค่ะ และคันนี้เขาเป็นรถ Alphard ศูนย์ไทยนี่ค่ะเขามีปุ่มนวดหลังให้ด้วย นี่เลยถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะ เวลาเดินทางไปไกล ๆนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ใช้เวลานานๆ อย่างเช่นแฮมเดินทางกลับบ้านที่ภาคใต้แบบนี้ค่ะ พัทลุงนะคะ ใช้เดินทางจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาประมาณ 13-14 ชั่วโมงได้เลยนะ ถ้าเกิดนั่ง Alphard คันนี้ไปนะคะ แล้วก็มีเบาะนวดด้วย มีการปรับเอนนอนแบบนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าถึงไหนถึงกันค่ะ ไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ แล้วก็รถคันนี้ค่ะ ระบบ Entertainment แบบครบครัน มีจอกลางตรงนี้ให้ด้วย มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะคะ ก็ผ่อนคลายในห้องโดยสารได้เลย ดูหนังฟังเพลงนะคะ แล้วก็ ดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในรถนะคะ คือเป็นรถครอบครัวที่เรียกได้ว่าต้องมีจริงๆค่ะ ต้องมีติดบ้านเลย เป็นโฉม 3.0 ค่ะ คือถ้าเป็นตัว 3.0 แฮมมองว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ และตัวสภาพรถค่ะ สวยๆแบบนี้หาได้ยากในตลาดเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ว่าคันนี้เขาเป็นยังไง ที่แฮมบอกว่าเป็นตัวเต็มนะคะ เพราะว่านี่เลย มีตัวเป็นตัวไฮบริดนะคะ แล้วก็ E4 แบบนี้นะคะ แสดงว่าเขาเป็นรถแบบขับ 4 นะคะ มีกำลังทั้ง 4 ล้อเลยทีเดียวค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าอยากได้รถที่เกาะถนนดีๆด้วยนะคะ นี่เลย E4 แบบนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่มั่นใจได้เลยค่ะ ตลอดทุกการเดินทางในการขับขี่นะคะ ประตูท้ายนะคะ นี่เลยเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ และในส่วนของเบาะแถวที่ 3 นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่มีผู้โดยสารเดินทางด้วยเดินทางกันแค่ 4 คนนะคะ ก็สามารถปรับพับเบาะได้ จะมีวิธีปรับพับอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็แขวนไว้ 2 ฝั่งค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของค่ะ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่หรือว่าใส่จักรยานก็ยังได้เลยนะ แต่ว่าในกรณีที่แบบมีผู้โดยสารเดินทางมาด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระก็จะลดลงก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ แต่ถามว่านั่งสะดวกสบายไหมนะคะ เก็บของได้ไหมก็เก็บของได้นะคะ เพราะว่ายังมีพื้นที่สเปคเหลืออยู่อีกค่ะ แต่จะต้อง manage นิดนึงว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่อาจจะใส่ไม่พอนั่นเองนะคะ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้ค่ะ ถือว่าเป็นรถที่ น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดบ้านไหนเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นมานะคะ การมีรถ Alphard แบบนี้ไว้นะคะ ตอบโจทย์ทุกการเดินทางจริงๆค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารบริเวณคนขับนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง และในส่วนของห้องโดยสารคนขับนะคะแฮมบอกก่อนว่าผู้หญิงก็สามารถขับได้สบายๆนะคะแฮมสูง 162 นะคะ กับการก้าวขึ้นลงรถคันนี้ถือว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะ เวลาขึ้นลงเราอาจจะต้องจับหูจับตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อ move เข้ามาในห้องโดยสาร นี่เลยเบาะก็ปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม push start มีให้ feel แรกที่ขึ้นมารถ Alphard นะคะ ก็คือรู้สึกว่าเหมือนกับเราขับ Toyota Camry นั่นเองนะคะอยากจะสตาร์ทให้ดูนะคะ แต่ว่ากุญแจไม่ได้อยู่นะ แต่ไม่เป็นไร บอกหน่อยแล้วกันค่ะว่ารถคันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กว่ากิโล และปี 2023 ได้อะไรบ้าง ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้มาแล้วนะคะ แล้วก็รองรับเมนูภาษาไทย มีระบบทัชสกรีนให้นะคะลำโพง JBL ค่ะ ตัวท็อปตัวเต็มค่ะแบบนี้นะคะ ก็สภาพดีๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แวะมาที่ Xhomecar ของเรานะคะ มีรถพร้อมส่งมอบค่ะ คันนี้เลขไมล์ไม่ข้ามแสนด้วย เป็นปีใหม่ด้วย ถ้าสนใจก็แวะมาดูได้เลยนะคะ ยังว่าง หรือพี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกแวะมาดูรถนะคะเรามีบริการดูรถออนไลน์ก็ได้นะคะ จะให้แฮมมี่วิดีโอคอลนะคะ เพื่อเปิดรถให้ลูกค้าดูก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็การจองรถนะคะ ก็จองผ่านบัญชีบริษัทนะคะ ใกล้ๆเดี๋ยวแฮมไปส่งให้ค่ะ ส่งมอบฟรีนะคะ โดยรถสไลด์ค่ะ ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นของ Xhomecar ตอนนี้นะคะ ฟรี warranty ค่ะ ซ่อมศูนย์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของรถไฮบริดนะคะ <coughs> ไฮบริดนะคะคันนี้เป็นรถศูนย์ไทย มี warranty รับประกันแบตเตอรี่นานสูงสุดถึง 10 ปีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้อยู่โทรหาแฮมมี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรนะคะ 083-924-4962 รถจอดอยู่ Xhomecar ลาซาน 40 มาเจอกันได้ค่ะ